สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางพ่อชายนะครับ พ่อชายเป็นคนฝันแม่นพี่น้อง เพิ่นให้ช่องเป็นครั้งแรกนะครับ งวดนี้ฝันดี ฝันว่าได้ มีแนวใดนะครับ เพิ่นได้อิหยัง เฮาลองไปติดตามความฝันเพิ่น คนฝันแม่นผู้หนึ่ง ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อชายครับ โอ้ ไก่ตีบ่พ่อ
เออ
ตัวจักบาทครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ที่
เออ บ่มีราคาบ่ล่ะพ่อ คือตัวงามเด้อ
ทำไมตายคือ
โอ้ มาแบ่งกันเลี้ยงบ่
แบ่งกันเลี้ยง
มาแบ่งกันเลี้ยงเด้อนะครับ พ่อชายลาวก็เป็นคนฝันแม่นเด้นะครับ เคยได้ยินข่าวดูอยู่ ได้ยินข่าวว่าลาวฝันแม่นเด้อีพ่อ ผมเลยได้ยินประจำอยู่ว่าลาวได้นำพ่อประจำอยู่ บ่พ้อจะว่ากันได้โทรถามเลขจักเที่ยง วันนี้พ่อลาวมาหาเนาะ เลยได้จะว่าสิถามเลขอีพ่อเด้ วันนี้พ่อฝันดีบ่
บ่ แต่คืออยู่
คือจะพ่อแม่งเว้าถืกใจ
งวด บ่ถืกงวดว่าหั่น งวดฝากไปถืกอยู่
โอ้ ฝากกันไว้ถืก
ตาชื่อว่าจังได๋
พ่อชาย
พ่อชาย เอาเขียน
เอานี่ไก่
ไก่เอาไก่ โอ้ ไก่ตี ไก่ตี
มันออกจากหมกก็เลยนั่นมา ให้ผูกขามา
งวดก่อนมาถืกอยู่เจ้าพ่อ
มาถืกอยู่
งวดก่อนถืกตัวใดแล้วพ่อ
พ่อชายก็เขียนบ่ถืก
ใช่
ใช่ ซอช้าง สระอา ยอยักษ์
ติเขียนบ่ถืก พ่อชายก็บ่
ใช่ ธรรมดา บ่เป็นไทยดิ
พ่อชาย ชายติ
เออ ชาย ซอช้าง
เออ พ่อชาย
สระอา ตัวยอยักษ์
พ่อชาย
งวดก่อนถืกตัว งวดเมื่อถืกตัวใดพ่อ
มันถืกข้างล่าง
มัน 60 บ่
เออ
แม่นบ่
ตัว 60 60 ตัวข้างล่างตัวนี้
เออ เออ
44
เออ งวดก่อนบ่ถืกเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าฝากกันถืกอยู่
ฝากไปถืกอยู่
นะครับ พ่อเราเป็นคนฝันแม่นอยู่ ได้ยินข่าวประจำนะว่าเราฝันแม่นนะครับ เอางวดนี้พ่อว่าความฝันสู่ฟังแหน่ว่าฝันจั่งใดพ่อ
โอ้ย ผมฝันมาเลย เฮ้ย คือได้บ่
ฮะ
ที่จะฝันนอนถูกเมียขึ้นตีเอารถ
เออ เออ เว้าแหน่พ่อ ฝันจั่งใด ฝันว่าจั่งใด
โอ้ย ฝันอะไรล่ะ
เอาเนาะ ว่าเจ้าอยากอายดอก ว่าเว้าสู่ลงฟังโลด ลามกก็ว่าลามกไป บ่เป็นหยัง
บ่ลามกดอก
เด้
เว้าไปแล้วล่ะเนาะ
นี่แม่เขาก็ต้องบอกว่าหั่นเนี่ย
แต่ยายเราคงบอกเสียงดัง
ยายก็เว้าแล้วว่าหั่นเนี่ย บ่อยากอายดอก
เว้าโลดท่านบอก
เรื่องเอฟซีจะได้เงินสู่ใช้จ้า
ฝันเนาะ
บอกแต่เงินนำเอฟซีใส่เด้อตา ดีอยู่เด้
เออ
บอกก็ได้เงินใช้นำเขา
เอาพ่อฝันว่าไงครับ
ได้นั่นแหละ
พ่อฝันว่าไงครับ
โอ้ย ฝัน
เอาแบ่งลูกแบ่งหลานโลด บ่แบ่งดอก เขาเจ้าบ่ว่าดอก
ฝันไปหาปลา ไปจับปลาได้นั่นเนาะ
ได้บ่
คุบปลาได้สามตัวพอดี จับได้
เห็นนะ
นี่
ปลาหยัง ปลาค่อบ่
เออ ปลาค่อแม่
เห็นนะ
มันบืนขึ้น ลังหลายหลายอยู่ คุบเอาเลยสามตัว
เออ ได้สามตัว
มันก็เลยตีใส่มือ
ได้สาม
ได้ 335
มันบอกว่าได้สาม
พ่อมัก 35 เนาะ
635 เนี่ย
โอ้ 635 พ่อ
หกจังไดปลาเป็นแปดนี่
ติ ปลาเป็นแปดหกจังได๋
ปลาคอนเป็นเจ็ดแม่
จักแล้ว
หกในคอบ่นั่นแหละ
ตีมัน
หกหยัง
เนาะ มาหันมันออกแปด
ตีเอาสามตัวไหม บ่แม่นเอาตีเลย
635 บ่
83 ก็ว่าได้
ตามันออก 635
คันเลขสามตัวคือ 783
ปลาสามตัวแต่ว่าก็
คันเลขสามตัวคือตีว่า 783 ก็ได้เด้อ
ตาแล้วมาจังซี่เนาะ 35 ก็แม่น
837 ก็ได้
พอมักจังซี่ได้บ่
มัก
635 บ่
635
พอบ่ตีว่าปลาเป็นเจ็ดเป็นแปดบ่
เนาะ
ฮะ
ปลาก็สามตัวก็สามตัวอยู่แล้ว
เออ
มือนี่ก็เป็นห้า
โอ้
มันบ่ตีเป็นแปด
เอาตามพ่อ เอาตามพ่อเนาะ พอระวังเสียก็ตามเพิ่นนี่แหละ
ตีเอาตาม
35 63 เถอะเนาะ
เอาไว้เยอะแม่สวนมากเพิ่นบอกกันเนาะ
แต่ว่าให้ดีก็กันเถอะเนาะ เอากันแล้วไป เอากันละ 73 83 แล้วไป ตัวกันซะ อันนี้ชุดกันเนาะ หาพี่น้องมาบังน้ำตา หาพี่น้องเพิ่นนั่น
ถ้าก็เว้าก็พลาดหน่อยอยู่ดิ
แม่นบ่พ่อ
วิดตัวนี้
เออ ตามพ่อเด้อเนาะ ซั่นเนาะ มาขาสามข้อมูลเนาะพ่อ งวดนี้ เอาวงตามนี่ล่ะ ตัวเดียวพอนี่ล่ะ พ่อเว้าทักอยู่หั่น
35 ติ 35
เพราะว่าเฮาตามที่แหละ เพิ่นก็ว่า 35 เนาะ แต่ว่าเฮาก็สิเอาตามเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็ตีกันใน FC นำซะ เพราะว่าปลาสามตัวเป็น 73 83 ก็ได้เนาะ
เมื่อเพิ่นก็ตีเป็นห้า
นั่นล่ะ
คันเพิ่นตีเลขของเฮา
เออ
ตีไปคนละแบบ
เพิ่นตีคนละแบบ เพิ่นตีมือห้า ปลาสาม มันเลยตี 53 ให้เลขสามตัวเดี๋ยวมันตี 635
คือกันกับมันผู้ตี
คืองวดนั้นแล้วไป
778
สิไปเบิ่งไก่
ปลามัน
จารย์มะลิ
87 มันเป็น
เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
8778
ฝันว่าได้ลงสาง เอาลงสางเลยว่ะ สางมันบ่ยากนั่นหรอก ซื้อ 40 เลยครับ ไปซื้อนำเพิ่น 70 บาท
ถือว่า
หวยออกมา 40 นี่แหละ
เออ พอเราตีเลขแม่นเนาะ
เลย
แสดงว่าเพิ่นว่าที่เพิ่น
ตีไก่กลับมาก็แวะมาเอาเงินนำเพิ่น
เว้าเรื่องก่อน ก่อน ก็โดนแล้ว
เขาเออ
เออ ว่าแตะก่อน
ตะเก่าตะก่อนเนาะ
เออ
จ้ะ
ก็บ่แน่คือกันเด้องวดนี้
เออ
ตาแล้วตี
นี่เพิ่นตีมันกัน
ก็อาจจะเป็นลัทธิของเพิ่นเนาะ
เพิ่นตีเลย เพิ่นตี
ที่เพิ่นเนาะก็ตามเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ งวดนี้นะครับ พ่อชายฝันนะครับ ว่าไปจับปลานะครับ สามตัว เป็นปลาค่อเนาะพ่อเนาะ พอตีแล้วตีว่า 635 นะครับ เพราะว่าเราว่าปลาสามตัวคือสามเลย มือก็ห้าเนาะ แต่ว่าทางช่องนี่ก็ขอตีกันจักหน่อย ปลาเป็นเจ็ดเป็นแปดก็ได้ หรือตี 73 83 แต่ว่าเฮาเอาตามพ่อเลยนะ เพราะว่าเลยวงให้นะครับ คือ 35 นะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
635 เด้อนะครับ
มา 35
ครับผม เอาตามผู้คนฝันนี่แหละนะครับ
ตามผู้คนฝัน
ขีดกั้นให้ชัดเจนเด้อนะครับ กันคือกันเนาะ ตัวเพิ่นเน้นคือตัวเพิ่นเน้นเด้อนะครับ บ่ก็สิว่าหลายตัวเนาะ บ่หลายตัวดอก
ดอกว่า 635 ก็ได้
ก็เป็นความมักส่วนตัวเรา แต่ว่าพ่อชายเป็นคนฝันแม่นเด้อ
แต่ว่านะครับ ตีไปคนละอย่าง
เราฝันแม่น ได้ยินว่าแม่ปู่ก็บอกว่าเราแม่นดู ถืกแล้วหลายๆ เที่ยอยู่แม่ปู่ว่า ถืกนำเพิ่นแม่ตุ้ย
ความเขาว่ามันคักอยู่ล่ะ ถืกทุกงวดอยู่ล่ะ
ที่พอมีเฮ็ดได้ที่ใด
ปีนั้นถืกหมดปี ถืกทุกงวดเลยเนี่ย
ของผู้ใด ว่าแล้วบอกผู้ใด
เอ้า ตัวเพิ่นนี่เราถืกประจำเลย
ค่ะ
เคยถืก
พอได้ยินว่าซั่นว่าเราแม่น เท่าใดเท่าใด ยินมาโดนแล้ว
โอ้ย
ว่าแต่สิได้นี่เล่าแต่
แล้วบ่ได้บ้านนี้เนาะ คนบ้านอื่นเนาะ
ลาวอยู่
โตแล้วก่อน
โอ้เนาะพ่อ
เป้าเนาะพ่อ มาท่มเล่าซื่อตัวค่ะ
มาท่มซื่อ
มา
ไปไว้ตา
ถามหาไปท่าเราผู้นี้ก็ไปได้
ก็ได้นะ
ไปถ่ายบ้านเรา
เดี๋ยวเราไปดำเอาเนาะ
ทำมาจากมันเขตนู่น
บ้านป้าโอ
เพราะว่าคนหล่อ
นะพ่อ
บ้าน เออ นะพ่อ
นี่นะพ่อ
ถ้าว่ามันมาไปจะถือ
เอานะครับเนาะ ก็ติดตามพ่อชายเนาะ เราเป็นคนฝันแม่นเด้อนะ ผู้หนึ่งเทียสิพ่อเพิ่นว่าแม่นง่ายๆ เนาะ พ่อแล้วก็ถือว่าเป็นดวงเอฟซี
ค่ะ
นะครับ
เพิ่นก็อยู่ไกลเนาะ มื้อนี้มาพ้อเพิ่น
พ้อเพิ่นได้จะว่าได้ยินข่าวแตะโดนแล้ว
พ้อก่อน
เนาะ
ค่ะ
เอาความฝันพ่อก็ตามนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
ฝันว่าได้ไปหาปลาบ่
เออ หาปลา
ได้
สามตัว
สามตัว มันหลายตัวอยู่ จับได้สามตัว
โอ้ เป็นปลาค่อ
เออ ปลาค่อ
พ่อเรียกว่ามือนี่ห้า ปลานี่สาม
เออ
ให้สามตัวตี 635 นะครับ
ครับ
นะครับ ก็ตัด 63 มานำเนาะ แต่ว่ากันนำก็คือ 73 835 พี่น้อง มักตีว่าปลาเป็น 7 ตีว่าปลาเป็น 8 ก็ได้นะครับ แต่ทางหมอรวยตีให้เลยนะครับ เอาตามพ่อเลยนะครับ เอาแบบอื่นคือ 635 วงให้ 35 แดงๆ เด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนำพ่อชายเด้อนะครับ คนฝันแม่น โดนๆ เพิ่นเห็นเพิ่นมานะครับ ได้ยินแต่ข่าวว่าเพิ่นฝันแม่น นำหาว่าพ่อ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านของ มื้อนี้หมอรวยก็ตามได้แล้วนะครับ เดี๋ยวงวดหลัง หรืองวดหน้าได้พากันตามเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
นำเพิ่นเบิ่งหาได้มาแบ่งปันพี่น้องสิ พ่อเราบ่ค่อยอยู่บ้านซั่นเด้อ อยู่บ้านเดียวพ่อ คือไปไฮ่ไปนาซั่นไง
อยู่นำงัวนำหยังเนาะ
โอ้ บ่ค่อยอยู่บ้านบ่
ไปก็สิพ้อบ่พ้ออยู่ดอก
ว่าบ้านกับลุงแม่
ว่าแต่หมายว่าเราไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสิ พ่อเราว่าสิ
ไปสิพ้อเราบ่นะ
เออ ความหมายไปเลี้ยง
งัวไปล่ามเหรอ งัวมาเฮียนคือเก่า
โอ้ เฮียนแล้วพ่อเนาะ โอ้
มันบ่ได้ไปเลี้ยงอยู่
ครับผม หาง่ายเนาะนะครับ ก็สิได้ตามให้คือเก่า แต่ว่าคนฝันแม่นมักจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ปกติพ่อถืกดูติ
ถืกดูอยู่ ถืกจนนั่น
งวดก่อนมันก็ถืก มีแต่งวดว่าหันบ่ถืก
เออ งวดว่าหันบ่ถืก
แล้วคนฝันแม่นไอ้ที่เฮานำเฮาเนาะ
นำหันนำแม่น
นำให้พี่น้องเอฟซีเนาะ
แต่ว่าคนฝันคิวบ่แม่
แม่นแม่น ได้ยินเขาว่าเราฝันถืกดูอยู่นะครับ อันนี้หมอรวยได้ยินแต่โดนแล้วเด้ แต่ว่านำหาตัวเราบ่พ้อซื่อนะครับ มื้อนี้ก็เป็นดวงของเอฟซี เพิ่นให้ช่องครั้งแรกของช่องนะ
ค่ะ
เพิ่นอาจสิตีบ่คือเฮา เฮาตีบ่คือเพิ่น ให้มักนำเพิ่นก็คือ 3553 นะครับ
เรามัก
สามตัวเนี่ย 635 นะครับ แต่ว่าหมอรวยก็ตีกันซื่อๆ ดอก เอา สำหรับพ่อขอบคุณหลายๆ ครับ โชคๆ หมานๆ เด้อนะครับ สวัสดีครับ